มาไลฟ์ก่อนอย่าเพิ่ง
มีเวลาอยู่มีเวลารีบอยู่เอาไปเลยไปเลย
โฟก ไลฟ์สด
ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวเปียงมาก
เธอ
สวัสดี
และนี่กล้าพูดนะ
เอาไม่ได้ซ่อมเอง
กล้าพูดคำนี้นะ
ไม่ได้พังมาละ
นึกว่ามาซ่อมท่อ
โอ้ยสาวว่าซ่อมแอร์พี่ ซ่อมเต็มเลยบอกส่วนเต็มบอก
โอ้ยหยาบคายนี่
เด็กกินอุตส่าห์ขอข้าวกินด้วย
เด็กเอ็นห่อข้าวกินด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดี FC คนดูทั้งหมด
ทำให้มันได้หลังมี
7,800 คนนะครับ
อันนี้ช่อง
อันนี้ช่องไหนนี่
ช่องฟินคลับเลยเพจฟินคลับ
ไม่ใช่
มันดีเลย
อะไร สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ทุกคน ไม่ต้องพูดว่าสวัสดี FC Boss FC ฟินคลับแล้วก็ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกๆคนนะครับผมวันนี้มีรายการแฉนะครับ3 ทุ่มเท่าไหร่นะ
3 ทุ่ม 50
3 ทุ่ม 50นะครับก็รอชมกันได้นะครับช่อง GMM
แค่ของไปไว้นะ
แกมมี่นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ทุกคนกำลังดูเราป้าบอก
อันนี้ของใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปใส่หมวกของบอส
ไม่ใช่
มาเปิดตัวหน่อยครับอันนี้มันมีตัวละครลับคนหนึ่งนะครับนี้ เรา
บอกไปแท้
สวัสดีค่ะ
มาเรียนเข้า มาเข้าเลย
ที่ประทับตาโตเกียวอยู่
น่ารักน่ารักน่ารัก
พี่อายุเท่าไหร่
ที่ประทับตา
เท่ากัน
อะไรนะ
ผม21
ต้องถามแม่คิง
ไม่คิง
ถามแม่คิง
เขาไปขาย
แม่ก่อนแม่คิง
อันนี้กับ47ใช่ไหม
สวัสดีครับผม
ไอ้46
ใช่
ต้นปีหรือปลายปี
ต้นปีเลย
ต้นปีก็เป็นพี่ผมปีหนึ่งผมเกิดต้นปีเหมือนกันโจเซฟกันนะ
เกิดเมษา
เมษา747ป่ะ เฮ้ยมู่กัน
ถามแม่คิงถามแม่คิงลูกจ้า
โจเซฟ
ถึงกทมยังถึงแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีจ้า
กทม
โอ้โห
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมกันแล้วนะครับ
โจเซฟพี่เขาว่าพูดอีสานให้ฟังหน่อย
ก็อีสานได้โทษได้ครับพ่อแม่พี่น้องปองไป มันแปลว่าอะไรวะพ่อแม่พี่น้องปองไป อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เก่งอยู่สุด
ยัดลุกตูดโชว์ได้ครับว่าได้เลย เลือกไม่ถูกเลยเหรอว่าขอบคุณครับ อัน
เอาพี่การไปนะ
นั่นแหละ super secret นั่นน่ะนั่นน่ะยิ่งกว่า
รับบอกรับไปเลย
secret ธรรมดา super secret ยกให้
ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะ ผมไปเดือน 11ครับ ผมไปเดือน11นะครับ
เสื้อผ้านี่ต้องรีดเลยนะครับเนี่ย
รีเสื้อเชิญเลยค่ะนี่พี่เสื้อผ้าไม่ไหน
คุณเลย
ลองไหม้เลยเถอะ
อัน
แต่ทำไหม้ไปแล้วนะ
เอาเมื่อกี้เหรอเนี่ยเขามาเอาขาวมันเตีย
เออ ฉันปิดไอ้น้ำไงแล้วมันก็เลยร้อน
อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เลี้ยงใหม่ซ้ำไปเลย
วันนี้มีออกรายการแฉนะครับผมรายการพี่มดดำนะครับ ช่อง GMM 25นะครับผมประมาณ
คุยก่อน
3 ทุ่ม 50
3 ทุ่ม 45
45เหรอ 45
ไม่ตรงซักคน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไล่แน่เขาเห็นหน้าแล้วแต่นั่นก็คือ
สวัสดีนะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้ครับทุกคน พวกผมบอกกัดดอกด้วยครับ
ครับการบ่ได้ดอก
ทำไม
พี่กัดจังได ห้องน้ำอยู่ไหนวะ เป็นลูกครึ่งที่พูดอีสานได้นิดหน่อยแม่นครับ ผมบอกอีสานนิดหน่อยเดียวครับน้อยเดียวเท่านั้นครับ
นอน เดี๋ยวตลกอ่ะ
น้อยเดียว
ไม่ได้เรียนใช่ครับผมไม่ได้เรียนรอดอครับ
โอ้
เจ้าแมวแมวน่ารักไทยเป็นแมว
โอ้ขอบคุณมากครับเนี่ยผม แองกี้
แอล
แองกี้
ทำไมไม่อยู่ตรงสว่างสว่างเห็นหน้าไหมลูก
น่ารักอยู่นะครับ ผมยังน่ารักอยู่เหรอ สวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้คนดู300แล้ว
ไม่ได้เรียนที่ไทยหรอคะโจเซฟ
จะไม่ได้เรียนที่ไหนเรียนอยู่ไทยนี่นะครับผมเรียนอยู่ขอนแก่นนะ มีเบอร์อะไรบ้างคะไอ้เบอร์อะไรบ้างจ๊ะเบอร์
sorry
ได้เบอร์ไป
ยัง
อันนี้เป็นเด็กใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาจะเริ่มงานวันแรกวันที่16
เจอกันวันที่16ครับผม
นี่
ไอ้
ส่งจุ๊บดิ
เบอร์8น่ารักจังโอ้ขอบคุณครับ
แล้ว53ไม่น่ารักบ้างเหรอครับ
หาสายเพลงง่ายอยู่ดิ
อ่ะ
บ่เคยเห็นหาสายเพลงง่ายเสีย
เฮ้ยบูลลี่ ช่วงนี้พักไงช่วงนี้พัก ช่วงนี้พัก
มันโรคข้อ
จะมีแม่แจมจะเทศใส่แก้วไหมนี่
พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆทุกคนอยากรู้อะไรถามได้หมดเลย
F08 น่ารักจัง
แล้วขอบคุณครับ
แอบ
เสียงโคตรแถว ติดฟังๆมา
ทำไมพวกเธอหล่อจังเอาจริงนะครับผมกินปลาแดกกับปลาแดก
ปลาแดก
ใช่
สูตรลับเด็ดนี่
สูตรลับ
เป็นซีนเลยอ่ะ
ใช่
อืม
เอาจริงนะที่ทุกผมแบบหน้าตาดีผิวดีขนาดนี้นะผมใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โซนะครับ
ไหนขึ้น
ยังไงนะ
อยู่แดง
ได้ไหม
โชว์มา
ผมชงมาขนาดนี้
085324อีกคน F เลยครับอีกคนยังไม่ได้เบอร์นะครับยังไม่ได้เบอร์
อีกคนคนใหม่ยังไม่ได้เบอร์นะ
รอวันที่ 16นะครับ
รอดูรายการแชร์โอเคครับ
ติดตามกันได้ติดตามน้องได้นะครับ แนะนำตัวเนี่ยคืออย่างเจ้าของอายุเท่าใด
สวัสดีครับผมนาวีครับเอ้า
สวัสดีครับผมนาวีครับ
สวัสดีครับผมนาวีครับอายุ22ปีครับผม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อครับ
เออทำไมมึงทำอะไรกัน
หรือว่าเสียงคุณเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ในไลฟ์แล้วต้องเสียงหล่อไว้
อ๋อสวัสดีครับผม
ไม่ได้เขา
สวัสดีครับ
โฟกนะครับ
ไม่ชอบ
สวัสดีครับผมโฟกนะครับ F53 นะครับผม เฮ้ยเจ้าเชฟพูดสิ
สวัสดีครับ ยี่คนลุก
ไม่มีสาระเลยนะครับไลน์นี้ไม่มีสาระครับทุกคน
ไม่ใช่น้องบาส
หล่อทั้งสามคน สวัสดีครับหนุ่มหล่อทั้งสามมีสี่คนนะครับวันนี้อ้ายมาสี่คนนะครับผม
มีพี่กันอีกคน
เข้ากับเพลง
ไปไหนแล้วตัว
หนึ่งนะครับ
มีพี่กันอีกคนหนึ่งนะครับพี่
ละครลับ
แต่ว่า
กันกำลังทำธุระอยู่นะครับ
หายตัวอยู่
ใช่เดี๋ยวถ้าพี่กันว่างแล้วเดี๋ยวจะมาให้เจอหน้านะครับหนุ่มหล่อสี่คน
แล้วก็มันตะโกนอะไร
ไอ้เอื้อยขาย ปลาแดกมาซื้อเอื้อยเนี่ย
เอ้ยครับ
ฟรีเดี๋ยววะครับบักลากับ
บางรายอยากจิ้มปลาแดก
ง บน้อยบักลาอยากกินปลาแดกนะครับงบน้อย
บางรายอยากจิ้มปลาแดกกับข้าวเหนียวครับ
น้องนาลีเป็นคนที่ไหน
นาลี
ไหน นาวี
จบเลยนาลี
โฟกลางานไฟฟ้าเหรอวันนี้ใช่ครับวันนี้โฟกลางานไฟฟ้านะครับ
นาวีครับนาวี ผมเป็นคนอุดรครับผม
คุณอุดรบริษัทได้บอ
ใช่โฟกลางานนะครับผม
บอได้เบิดละอีสาน
ฝากติดตามน้องๆด้วยนะ
โฟกหล่อนะแต่ติดตลกไปหน่อยจบละ
นั่นเห็นป่ะล่ะ มันเป็นเสน่ห์ครับมันเป็น character
มันเป็น character นะครับผมคือถ้าสมมติมี100คนจะหล่อ100คนมันก็อาจจะดูแบบน่าเบื่อไปนะครับมันก็จะเลือกยากไงแต่ถ้าสมมติเราไม่ขายหล่อเราเน้นขายตลกแทน
เออ character เนี่ย เนี่ยเราเสียงไปไหนล่ะ
เอาจริงผมไม่ได้หล่อหรอกก็ตลกคือไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยเราก็ต้องเน้นตลก
ชิงเลยชิงเลยชิงล้าน
เป็นไปเลย
มันมีเส้นบางกั้นอยู่นะระหว่างหล่อกับเออ
ก็น่าจะไปทางอื่นนะผมอะ จริงๆน่าจะแบบไปทางอื่นแบบเด๋อไปเลยอะแบบแกล้งแบบใช่อย่างเงี้ยเลยอะ
แต่ฮักทุกคนเลยอ่
เออจริง
มันเป็น character นะครับทุกคนก็มีหลายบทบาทนะครับอย่างทำงานเนี่ยเราก็ต้องจริงจังนะเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะ
า
ก็
รูปนี้เท่มากเลย
อันตรายนะทุกคนเราก็ต้องแล้วแต่บริบทนะครับแล้วแต่ตัวตนของแต่ละตัวนะครับ เข้ารายการแฉกี่โมง ไปประมาณ 2 ทุ่มครับก่อน 2 ทุ่ม standby รอครับแล้วก็ รายการ on air นะครับ
ในการอะไรกี่โมง
บ่าวโฟกเวซ้ายเหรอครับโอ้ยเบสายยังว่าลืมอีกทีเดียวลืมท้ออยากอายไหม หน้าลูกครึ่งแต่ว่าอีสานจังครับ ผมก็ลูกครึ่งเหมือนกันนะ
มันครึ่งอะไรครับ
อยู่อีสานเป็นจำนวนมาก
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดโคราช
ไอ้โคราช ว้าว
ร้อยเอ็ดโคราช
ไม่ใช่LA อ่ะ
เหมือนกัน
เหมือน
ใช่ LA ลอสแองเจลิส
นี่เป็นกับนาตีนี่เสื้อไผ่บอลอยู่ด้วย
บอ 101 สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ปวดรถ
ขอใจรัวๆนะครับทุกคน
บอเย็น
ก็ฝากเอ็นดูพวกผมด้วยนะครับแล้วก็เอ็นดูเด็กๆในร้านฟินคลับด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ตั้งใจกันทำงานทุกคนบริการดีครับ หน้าตาหล่อทุกคนนะครับผม ลองเข้าไปดูไลฟ์สดได้นะครับ
ใส่บ่มีเลยจ้ะ
เซฟคนอีสานค่ะ
นั่นแหละไม่เมียมากไม่เมียกับใส่เงินไหลกันเลย
ครับ
คือบวชมากครับ
หล่อจัง หมายถึงผมใช่ไหมครับ
แม่บวช
ว้าว
นะแต่
ถ้าหล่อจังนี่น่าจะเป็นเซฟว่ะแต่ถ้าเป็นเอ๋อจังนี่น่าจะเป็นโฟกแหละ
ไม่ใช่ละ
บวชเมื่อไหร่
ไม่ได้ขายหรอกครับ ขายตลกนะครับ
ขายเอือ
ขายเออครับอันนี้
มาตีเงินเปียกกับมีมึงคือบน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเป็นตลกอีหลีแล้ว
เกือบง่ายละ เกือบเป็นตลกอีกเลยละ
เราไปทันยังเนี่ย
น้องโฟลูกครึ่งหนุ่มจีนแมนบอ
น้องโฟก
เอาของฝากเลยเหรอเนาะ
ลูกครึ่งหนุ่มจีน
ไปด้วย เบิดไหม
แมนแมนครับเออ
เนี่ย
จีน
เราพูดจีนให้ฟังหน่อย
ซื้อของฝาก
บอไอ้นี่ นี่ไอ้บอมา
ฝากสาว
ไปด้วยไม่ได้ใช้เงินเลย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเราพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ก็เก่ง
ไอ้มาสี่คนเหรอวันนี้ใช่มาสี่คนนะครับสี่
เอามะม่วงมา
แต่เขาบอกว่า
คนนะครับสี่อย่างเงี้ยนะ
เอาว่า
ไม่ต้องเน้นก็ได้
สี่ โอเคขอโทษครับ เอาบักราเป็นตัวเงินว่าเท่าบัตรไป
เน้นตั้งแต่ซีคน
ไอ้ปีก็มาไม่ได้นะ
ต่อรักษาเลยขอบคุณมากครับ
ตั้งใจไม่ตั้งใจนะฟิลแบบว่า
อันไอการต้องไปใส่
วางใส่ไข่ออกชุ่ม
ใช่ป่ะเนี่ยเขาว่าบอบี้เหมาหรือเปล่า
ทำไมอยู่ในกล้องกับพวกนี้แล้วทำไมผมดู drop จังเลยทุกคน
บัก
โอ้ย
ใช่เราก็เลยจะฉีกมาแบบไม่
กินข้าวในเด้อบักลา
เอา
เอ้ยยังมากินข้าวเลยนะครับ
เอ้ยครับ บักหลายังหิวเข่าวครับบักหลามีเงินครับ
เอ้ยครับบักลามัน อยากกินข้าว มื้อนี้บักลายังว่ากินข้าวเช้าอยู่ครับ
<laughs>
หายหิวครับนี่โอ้บักลาตื่นสายมามื้อนี้
ขอปลาร้าประจำเลย
เออ
เบยเบย
ใคร พี่มาเตอร์ปะ
ไหน
เนี่ย
เบยเบยอ่ะ
แต่ ผมรักคุณแล้วคุณรักผมไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อหมายถึงภาษาจีนที่ผมพูดไปใช่ไหม อยู่นี่มีคนเหนือคนใต้ไหมครับ ผีเบ้าเป็นคนตายไหม ผมแหล่งใจไม่ค่อยชัด
แหลงตายได้ไหม
แร่งไม่ได้แร่งไม่ชัดผมแร่งไม่ค่อยชัด
แหลง แหลงไม่เป็นคือกันนี่
อร่อยเลย
<laughs> ภาษาเลยวะ
ลายหรอ
พี่มีคนเหนือไหมครับ
พูดเหนือได้ไหม
ใคร
โฟกอะ
อูไดกะ
ที่จะ
พูดได้อยู่ติ
อูไปไหน
อุอุกะอุกะอุกะ
อู ไม่อูกะอูกะอันนั้นลิงอูละ
เดินทางกับเมือง
น้องฟุกหล่อน่ารัก
ต้องทำที่นี่ครับ
พูดอะไรคือ
นี่เด้
เนาะ
เออเอามีสองซื้อด้วยนี่
วัดเดียว
ชื่อโฟงนะครับชื่อโฟงนะ ชื่อโฟงก็ได้นะครับแล้วแต่พี่ๆจะเรียกนะครับผม
เออ
บักลาเนี่ยครับ บักลาครับบักลาครับ
เอาบัตรประชาชนมาให้พี่หน่อยพี่จะลงไปให้โรงแรม
บักหลาขึ้นรถแท้มาโตเลยแน่
อันนั้นพาสปอร์ต
เอ้ยบักหลาบ่ตัวเด้ครับแต่บักหลาบ่มีเงินเด้
จะบอกน้ำตาลให้
ไก่ที่ใส่บอกมัน
แพนกล้องมาหาบอสหน่อยจ้า บอสแต่งหน้าอยู่นะครับ
เออผมไปไหมแม่ ไม่ได้เดินไปหรอ
บอสกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ
คือต้อง
เดี๋ยวบอสจะไปออกงาน
เอาบัตรประชาชนให้หน่อยนะครับพี่ๆทุกคน
แม่ไปบินคนเชียงใหม่จ้า อยากพูดเหนือได้ครับ พูดไม่เป็น พูดไม่เป็น
ผมก็ลงไป
นี่ครับ
กินได้
ลูกหิวข้าวไหมนี่
ตามแก็บมากกดตามแก็บ
เอาบัตรประชาชนมาหน่อยเอาลงไป
ต้องเอาบัตรด้วยเหรอ
โพสกับแม่เล็ก
มาดิ เอา เมื่อไหร่โสดเนี่ยไปนอนอย่างนี้ เมื่อไหร่เป็นหมูเนี่ยอยู่คนเดียวมันเหงา
อายุเสร็จ
พระเจ้า คนใดเป็นคนเหนือเจ้า อัน
ผมครับไม่ได้เป็น
ผมครับเป็นคนขอนแก่น
สองลุง
ครับ สองสาว
เอาหยิบก็แอบ
แสบบ่
ASMR
แสบบ่
อร่อย
เค็ม
นาวีเราเก้าอี้อยู่ข้างนอกอ่ะเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกอ่ะเห็นไหม เรานั่งจะได้ไม่ปวดหลังปวดแอว
มารายการกี่คนครับวันนี้จะมีบอส แล้วก็มีเด็กๆอีก4คนครับ มีโจเซฟ มี นาวี แล้วก็มีโฟกแล้วก็มีพี่กัน
โอ้
4คน รับชมได้ในช่อง GMM นะครับ GMM 25 เวลา น่าจะ3 ทุ่ม ไปเตรียมตัวจะ2 ทุ่ม3 ทุ่มนิดๆก็น่าจะขึ้นนะครับ3 ทุ่มครึ่งประมาณ
ไปเร็ว เขาไลฟ์สดเรียน
มาเนี่ยมาทักทายกล่องนี้
สวัสดีฮะทุกคนนะ
โอ้ยทำไมต้องเสียงหล่อด้วย
นี่ช่องไหนฮะเนี่ย
ช่องเราฟินคลับครับ
สวัสดีฮะทุกคนนะฮะ
นี่
ทำไมต้องเสียงหล่อ
ไม่อันนี้เสียงปกติเลย
อ๋อ
อันนี้คนเสียงปกติเลย
อ๋อผมเสียงปกติ
แต่ถ้าแบบไม่ปกติสวัสดีครับทุกคนฮะอะไรมันอยู่บ้านมานี่